สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามอยู่ในเพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากติดตามผมก็จะมี ใน TikTok นะครับผมแล้วก็ในเพจลงทุนเพื่อชีวิตหรือว่าใน YouTube นะครับพิมพ์ก็ว่าโค้ชโชคสอนวิ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็น สอนเกี่ยวกับวิ่งแล้วก็เกี่ยวกับการเทรด forex ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามได้นะครับผมมีอะไรสงสัยหรืออยากจะเทรด forex นะครับสามารถทักหาสอบถามผมได้นะครับผมนะครับ อยากเทรดแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะสมัครผ่านลิงก์ผมได้นะครับผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูกราฟของราคา bitcoin กันเลยนะครับเพื่อน กราฟของ bitcoin นะครับนี่คือ time frame ของมันนะครับเพื่อนๆ time frame ของมันนะครับตามที่ผมเคยพูดไว้ว่านะครับเส้นตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้มันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับสีแดงนะครับแต่ตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่สีเขียวนะครับตัดสีแดงตรงนี้นะครับยกตัวสูงขึ้นนะครับตอนนั้นภาวนาอยู่ให้ระดับ 30,000 ดอลลาร์หรือ 29,000 ดอลลาร์นะครับแต่ตอนนี้นะครับมันได้ยกฐานขึ้นมาสูง 40,000 ดอลลาร์แล้วนะครับแบบนี้นะครับเมื่อแบบนี้เสร็จนะครับดังนั้นแล้วเราจินตนาการไว้เลยว่านะครับ 30,000 น่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะครับจุด 30,000 หรือว่าจุด 29,000 นะครับน่าจะเป็นแบบนี้นะครับน่าจะขึ้นยาวแบบนี้ทีนี้เราก็จะวัดแท่งนี้จากแท่งนี้ไปนะครับอีก12 เดือนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาณปัจจุบันนะครับลายตรงนี้นะครับยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะ ผ่าน อะไรนะครับผ่าน 60,000 ดอลลาร์นะครับตอนนี้อยู่ 40,000 นะครับผ่าน 60,000 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับแนวนี้นะครับก็แสดงว่าแท่งนี้จะยกไปนะครับสูงมากเลยนะครับน่าจะเป็นแสนดอลลาร์นะครับผมต่อ1บิตคอยนะครับผม ก็ ตอนนี้นะครับ time frame ของ week time frame ของมันนะครับก็ลงได้อีกนิดนึงนะครับผมนะครับอาจจะย่อลงมาแถว 35,000 ดอลลาร์นะครับผมส่วนกราฟ time frame week นะครับ time frame week ก็สามารถย่อลงมาได้นะครับผม 36,000 นะครับ 36,000 นะครับ 35,000 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนะครับก็มีโอกาสย่อตัวค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าขึ้นติดต่อมาประมาณสัก5วันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเส้นต่างๆออกนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ดูแนวโน้มนะครับแนวโน้มของกราฟ bitcoin นะครับผมนะครับตัวนี้จะเป็นของ USD นะครับผมเป็นของดอลลาร์นะครับผม มาดูกราฟนี้นะครับกราฟ week นะครับคิดว่าน่าจะลงมาตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆแนวรับโซนนี้นะครับเพื่อนๆแนวรับโซนนี้นะครับแนวรับโซนนี้นะครับ 35,000 นะครับ 35,000 ตรงนี้นะครับ 35,000 35,400 นะครับจะเป็นแนวรับใหญ่ของกราฟ week แล้วก็แนวรับของกราฟ day ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเส้น stochastic นะครับก่อนหน้านี้นะครับมันเลื้อยที่จริงแล้วมันจะอยู่แบบนี้มันต้องลงแล้วนะครับเพื่อนๆแต่มันไม่ลงนะครับมันสร้างมันอยู่ overbought หมายความว่าอยู่บนเหนือ80แต่มันสามารถ เล่นอยู่แบบนี้นะครับปกติถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้ เส้น stochastic มันต้องลงแล้วนะครับ แต่มันไม่ลงนะครับ มันทำให้ทุกคน short แล้วก็พอร์ตแตกลากขึ้นไปเป็น 40,000 กว่านะครับ แล้วก็ sideway อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ sideway อยู่แบบนี้ แต่ดังนั้นแล้วมันไม่จำเป็นต้องลงมาแบบนี้นะครับ มันสามารถ sideway ออกข้างได้นะครับ มันสามารถ sideway ออกข้างได้ ก็คือสร้างฐานใหม่อยู่แถวแนวนี้นะครับเพื่อนๆ สร้างฐานใหม่อยู่แถวแนวนี้นะครับเพื่อนๆ แนวนี้นะครับ สร้างฐานใหม่อยู่แนวนี้นะครับ แนวนี้ แนวนี้ สร้างฐานใหม่ครับจะไม่ลงต่ำมาแล้วนะครับผม แต่โอเค มันอาจจะลงมาได้อยู่แถวโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับไอ sideway อยู่สักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดโชคดีมันสร้างฐานแถวนี้นะครับ40,000กลมๆ ลากไปที่50,000ดอลลาร์ก็จะเป็นฐานที่2นะครับ นอกจาก30,000นะครับ40,000 50,000นะครับเพื่อนๆนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะลงได้นะครับเพื่อนๆน่าจะลงได้มาอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูของ time frame ของ H4 นะครับ time frame ของ H4 นะครับ time frame ของ H4 H4 จะอยู่ตรงนี้นะครับH4 อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ H4 นะครับH4 นะครับก็ลงได้อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับลงได้อีกนิดนะครับ เส้นนี้นะครับลงได้อีกนิดนึงนะครับ อาจจะแช่ดินทุกคราฟนะครับ เดี๋ยวจะเข้า buy กันเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ลงมาต่ำเลยนะครับ S1 นะครับ ถ้าคุณเล่นตาม frame สั้นๆก็ buy ได้นะครับM30 ก็ buy ได้นะครับผม M15 นะครับ M15 ก็ buy ได้นะครับ ส่วน M5 นะครับก็ ย่อลงมาแล้วนะครับส่วน M1 ก็ย่อลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดออเดอร์ก่อนนะครับ ผมได้ sell ไว้นะครับ นิดหน่อยนะครับ sell ไว้นะครับค่าขนมค่ากาแฟตอนเช้านะครับ เดี๋ยวพอลงมาตรงนี้ผมจะปิดออเดอร์เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อยู่โซนนี้นะครับ ผมจะปิดออเดอร์เลยนะครับ ตอนนี้บวกอยู่มา 12 ดอลลาร์มา300 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะรอ buy เลยนะครับ เพราะว่าผมตั้งไม้ buy ไปเลยนะครับ เพราะคิดว่าสั้นๆมันต้องลงมาแน่นะครับ แต่ว่า time frame day วันนี้ทั้งวันนะครับ มีโอกาสลงสูงมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ลงมานะครับ แนวนี้นะครับ เส้นสีฟ้า สีฟ้าตรงนี้นะครับ ที่ผมตีไว้นะครับจะเป็นแนวรับนะครับ เพื่อนรับไอ้ buy นะครับ ผมแต่อยู่ในกรอบสั้นๆนะครับ ผม time frame 30 นาที1ชั่วโมงอะครับ ภายใน1ชั่วโมงอ่ะมันอาจจะขึ้นแต่ทั้งวันมันต้องลงนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเล่นฝั่ง short ฝั่ง sell นะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าผมคิดว่าสบายใจได้นะครับสำหรับผมนะครับ ผมเพราะว่าอะไรนะครับ โอเคนะครับ บวก 19 ดอลลาร์แล้วครับ สำหรับผมสบายใจได้นะครับ เพราะว่ากราฟ time frame ของมันนะครับ time frame ของมันนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นแน่นอนแล้วนะครับ ผมนะครับแน่นอนแล้วนะครับ แต่อาจจะลงมาสักครึ่งหนึ่งของฟิโบนัชชีนะครับ ถ้าเกิดผมตีฟิโบนัชชีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ แนวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แนวรับที่จะสามารถลงมาได้นะครับเพื่อนๆแนวนี้นะครับแนวนี้แท่งนี้นะครับแท่งแดงตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ37,000 35,000นะครับ เป็นเลขกลมๆเลยนะครับผม นะครับ ก็ทำกราฟมาฝากเพื่อนๆนะครับให้ได้ดูถึงแนวทางเทรดของผมนะครับเช้านี้นะครับผมได้ short ไปนิดหน่อยนะครับเติมมันไป 1,000 ดอลลาร์นะครับหรือว่า 30,000 บาทนะครับผม 30,000 กว่าบาทนะครับ 31,000 บาทนะครับ ก็เติมไปก่อนนะครับ ปกติจะเติมไป400-500 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเติมเพิ่มเข้าไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะปิดออเดอร์เลยนะครับ จะปิดออเดอร์เลยนะครับ ผมขอปิดออเดอร์ก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะปิดออเดอร์ก่อนนะครับ มันจะย้อนขึ้นมานะครับ โอเคนะครับน่าจะหลุดโอเคนะผมปิดออเดอร์นะครับตอนนี้เก็บกำไรก็พอ300กว่าบาทแล้วนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับโอเคไหมของ time frame M5 น่าจะลงได้อีกนะครับเพื่อนๆนะครับ M5 ลงได้อีกนะครับผมตั้งรับไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับตอนเช้านะครับ M5 ลงได้นะครับส่วน M15 นะครับก็ลงได้อีกนะครับผมโอเคนะครับก็นี่คือเป็น time frame ที่ผมเทรดสั้นๆนะครับผมแต่ระหว่างทางมันอาจจะขึ้นยาวหรือลงยาวเนี่ยเราต้องค่อยประเมินกันนะครับบางครั้งเราเข้าถูกทางนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถทนได้นะครับเพราะว่าเราถือทั้งวันนะครับระหว่างทางมันจะย้อนนะครับถ้าเกิดมาชิ้นไม่พอเปิดหลอดหนักพอร์ตเราจะแตกได้นะครับ นี่คือการเทรด forex นะครับผมตลาด forex นะครับก็มีความเสี่ยงสูงนะครับท่านไหนที่สนใจเทรดก็สามารถทักพูดคุยกับผมได้นะครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับคลิปนี้ทำมาฝากสั้นๆนะครับแนวต้านของ bitcoin นะครับในระหว่างสัปดาห์นี้นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเมื่อวานเมื่อคืนนะครับผมเมื่อวานนะครับอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่านะครับประมาณ 42,452 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆสีฟ้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้น่าจะทำจุดลงมาได้อีกสักนิดนึงประมาณแนวนี้นะครับรับใหญ่อาจจะถือไม้หนักๆได้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนแนวรับก็อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆจนหล่อเลี้ยงจนกว่าเส้นของ มันนะครับจะขึ้นไปนะครับผมจนเปลี่ยนเป็นทิศทางสีเขียวตัดสีแดงนะครับโอเคเส้นสีแดงอาจจะลงได้มาถึงดินอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับลงได้ถึงดินนะครับพูดง่ายๆว่าถึงเส้น 20 ตรงนี้นะครับได้เห็นภาพนะครับถึงเนี้ยแล้วก็ตัดขึ้นแล้วก็ลากยาวไปอีก 12 เดือนนะครับทุกกราฟจะเป็นคริปโตไม่ว่าจะเป็นดอทคอยต่างๆนะครับก็จะพลิกเป็นขึ้นได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่โอเคนะครับก็ทำคลิปมาฝากกันสั้นโอเคเมื่อผมปิดออเดอร์เสร็จปั๊บมันลงทันทีเลยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆโอเคลงหนักๆเลยลงเลยนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมตั้ง buy limit ไว้ที่ 93330 นะครับตรงนี้นะครับ2 3ไม้ล่างนะครับ เนี่ยครับ15 ดอลลาร์นะครับ15 ดอลลาร์แล้วนะครับผม15 ดอลลาร์กับ11นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะถึง 1,000 ดอลลาร์39330นะครับผมจะ buy limit ไว้นะครับ39330นะครับผม buy limit นะครับผมหมายความว่าถ้าเกิดลงมาตรงนี้เราจะเข้าตรงนี้นะครับผม39330นะครับปัง 0.0.0.15 นะครับ 0.15 ดีกว่าแล้วครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดขายตรงนี้แล้วนะครับปิดขายตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคนะปิดขายไปก่อนนะครับ โอเค ปิดขายไปก่อนนะครับมันย้อนขึ้นมาแล้วนะครับโอเคปิดขายก่อนนะครับทุกไม้เป็นสีฟ้านะครับผมโอเคนะครับ ก็20 ดอลลาร์นะครับ20 ดอลลาร์เป็นเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับ20 ดอลลาร์20 ดอลลาร์นะครับ20 20 ดอลลาร์นะครับ เท่ากับนะครับผม20 ดอลลาร์ก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับผมนะครับยังเวลาสั้นๆนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปออกมาบ่อยๆนะครับแต่เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ผมได้นะครับผมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับแนวรับที่ผมตีเส้นไว้นะครับแนวรับที่สำคัญนะครับก็จะอยู่โซนนี้นะเพื่อนๆนะครับ S1 นะครับอยู่โซนนี้นะครับก่อตัวหนาแน่นนะครับผม S1 นะครับแล้วก็อยู่ประมาณบริเวณโซนนี้ นะครับ แนวนี้นะครับ38นะครับผมตั้งออเดอร์สีฟ้าของผมไว้แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับแบบนี้ตั้งไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้จะมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเทรดอย่างมีสตินะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ